คู่นี้นะ เป็นสองทีมที่ลุ้นแชมป์ แล้วแพ้มาแล้วอาร์เซนอลแพ้มานัดหนึ่งก็คือแพ้ลิเวอร์พูลเนี่ยแมนซิตี้แพ้มาสองเกม
ครับ อืม
มันเป็นศึกที่แพ้ไม่ได้อะในความหมายของทั้งสองทีมคือสถิติพรีเมียร์ลีกเนี่ยทีมแชมป์เนี่ยโอเคสถิติมันอยู่แปดนัด
อืม
อืม
ซีซั่นหนึ่งเนี่ย
ครับ
แต่โดยเฉลี่ยแล้วมันจะแพ้กันประมาณสี่นัดเนี่ยเต็มที่ไม่เกินห้านัดแมนซิตี้ล่อไปสองแล้วอะ แสดงว่าเหลืออีกสามสิบสี่นัดเนี่ยคุณแพ้ได้อีกแค่สองเกมไม่เกินสามเกม
อืม
ตามตามค่าเฉลี่ยของของของ
ทีม
เข้า
แชมป์นะ
แชมป์อืมอืม
เข้าใจความหมายครับใช่
เออเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นเกมที่เขาแพ้ไม่ได้แล้วก็อาร์เซนอลก็เช่นกันคุณแพ้ลิเวอร์พูลมาแล้วไปกลับหกแต้มถ้าคุณแพ้แมนซิตี้อีกเนี่ย สถานการณ์คุณมันจะทรุดอีกแล้วถ้าลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตันด้วยเนี่ย มันจะไปกันอีกเพราะฉะนั้นจากสถานการณ์แล้วมันทำให้สองเกมนี้เล่นกันยาก
อืม
เพราะทั้งสองต่างฝ่ายต่างต้องการชนะแล้วด้วยแล้วก็ ห้ามแพ้ด้วยเนี่ยมันมันมันน่าดูตรงนี้มากเลย
มันดูจะเกรงๆทั้งสองทีมจริงๆ เพราะว่าเสมอก็ไม่ดีกับทั้งคู่ด้วย แล้วแพ้กับชนะมัน มันมีผลมากๆในนัดนี้ ยิ่งถ้าเสมอกันเนี่ย แล้วถ้าฝั่งลิเวอร์พูลชนะด้วยมันมันจะ มันจะต้องตามแล้วหลังจากนี้มันต้องเป็นผู้ตามนะครับ
อืม
แต่ว่า คือคือผมว่ามันก็เป็น เดายากว่าจะออกมายังไง แต่ว่าเป็นนัดที่ ที่น่าลุ้นน่าดู แล้วก็แต่ผมว่าทั้งทั้งสองทีมเขาน่าจะยึดชุดตัวจริงเหมือนกับนัดล่าสุดที่เล่น ก็มีคนบอกว่าเออโยเคเลสเป็นไงบ้างช่วงนี้หลายคนถาม ผมว่าจริงๆนัดล่าสุดที่เล่นกับบิลเบาผมว่าเขาเริ่มเข้ากับทีมมากขึ้นนะ ต่อให้ไม่ได้มีสกอร์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันเริ่มมีการป้อนจากเพื่อนที่ชัดเจนมากขึ้น ลลูกที่แบบพุ่งตัวโหม่งอย่างเงี้ยมันมันเริ่มเห็นว่าเออนี่แหละประโยชน์ที่ที่มีเขาอยู่ในทีม
อืมอืม
ขณะเดียวกันฝั่งแมนซิตี้ตอนนี้ฮาแลนด์ก็ เริ่มกลับมามั่นใจมากขึ้น แล้วก็ยิ่งเป็นคู่นี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าอย่างก่อนหน้านี้ที่ฮาแลนด์ฟอร์ม drop ไปก็เพราะอาร์เซนอลเนาะ stay humble เนาะผมว่าเขาก็มีแรงจูงใจมากเป็นพิเศษที่ที่อยากทำให้ดีในนัดนี้
อืมอืม
ถ้าเราดูตอนนี้อาร์เซนอลกำลังเล่นเกมรับได้ดีมากๆเลยนะ วันที่แพ้ลิเวอร์พูลก็โดนฟรีคิกจะเห็นว่าเขาเสียประตูยาก ในในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่เล่นกับบินเบาเนี่ยชัดเลย โค้ชบินเบาเนี่ยบาเบเด้ยังบอกโหเกมรับเนี่ยแข็งแกร่งมากอาร์เซนอล เพราะฉะนั้นผมมองว่าด้วยด้วยพื้นฐานที่ดีอันเนี้ย อาร์เซนอลน่าจะมีแต้มแต่เพียงแต่ว่าแมนซิตี้เนี่ยอาจจะรูปรูปแบบเกมทรงบอลไม่ไม่เหมือนก่อน แต่แต่หมัดหนักมีทีเด็ดพวกฮาแลนด์พวก และได้ฟิลโฟเดนมาเนี่ยมันเหมือนมีตัวชงแล้วอ่ะ
อืม ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้มันไม่มีไง
ครับ
แล้วมีโฟเดนมาฮาแลนด์มันมีชีวิตชีวาขึ้นเนี่ยถ้าจะกลัวแมนซิตี้ก็กลัวลูกนี้แหละลูกทีเด็ดแต่ถ้าดูเป็นเกมแล้วผมว่าอาร์เซนอลเอาอยู่ไม่น่าแพ้เกมนี้ออกน่าจะออกออกเสมอ
อืม